สวัสดีค่ะ พบกับช่องของแม่หมอวิ้งวิ้งอีกเช่นเคยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่านะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อว่า คุณ เป็นคนยังไงในสายตาของคนอื่นและคนอื่นมองคุณยังไงนะคะ เลือกกองไพ่กันเลยนะคะ กองที่1กองที่2และกองที่3กองที่1ค่ะ กองที่2และกองที่3ใครไม่ทันกด pause แล้วก็ตั้งสมาธิเลือกได้เลยนะคะ เอาละค่ะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกนะคะ ขอดูลัคนาราศีปีนักษัตรกันหน่อยเนาะ ปีจอค่ะ ปีเถาะ ราศีพฤษภค่ะ ราศีกัน ราศีเมถุน ปีมะโรง ราศีตุลค่ะ หากไม่ตรงก็สามารถที่จะฟังต่อได้เช่นเดียวกันนะคะ ลองฟังดูก่อนเนาะ บางทีอาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆที่มาฟังก็ได้นะคะ คนอื่นมองคนที่เลือกกองแรกเป็นคนยังไง โอเคค่ะ พลังงานของคนที่เลือกกองแรกนะคะ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ เก่งมากความสามารถนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ บางคนที่เข้ามาฟังกองแรกเนี่ยเป็นหมอดูนะคะ หรือเป็นคนที่มีเซนส์ มีสื่อที่แม่นยำ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายในเรื่องราวเนี่ยที่คุณคิดเอาไว้เนี่ย มันจะเกิดไปตามนั้นเสมอเลยนะคะ แต่คุณก็มักจะ ไม่ค่อยเชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ในบางคนนะคะ ทักคนอื่นเนี่ยอาจจะแบบโอ้เชื่อมั่นว่าแบบเกิดขึ้นแน่ๆเลย แต่เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยคุณจะมีความสงสัยอยู่ลึกๆว่าจะจริงเหรอ จะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่านะคะ คนที่เลือกกองแรกเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนเก่งมากความสามารถในสายตาของคนอื่น คุณเก่งรอบด้าน ไม่ว่าจะแบบขอให้คุณช่วยเรื่องอะไร หรือว่าขอให้คุณทำอะไรเนี่ย คุณสามารถที่จะช่วยคนอื่นได้หมดเลยนะคะ คือไม่เป็นไร เรื่องนี้ฉันไม่รู้ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปศึกษาก่อน เดี๋ยวฉันไปดูมาก่อน แล้วคุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้อะค่ะ คุณจะไม่อยู่เฉยๆ หรือว่าเรียนจบแล้วคุณก็จะไม่หยุด คุณจะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา คุณจะคอยเติมความรู้หรือว่าพัฒนาตัวเองเรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา คุณพยายามจะทำตัวให้เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะเติบโตตลอดเวลา คุณเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมนะคะ อาจจะด้วยความรักอิสระของคุณก็ได้ที่บางทีคนที่เลือกกองนี้นะคะ ถ้าเกิดทำงานประจำอะเนาะ คุณอาจจะไม่ชอบให้ใครมาควบคุมหรือว่าทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือขัดแย้งกับนิสัยของตัวคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำคุณต้องซื่อสัตย์กับใจตัวเอง ซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณรู้สึกสิ่งที่คุณคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนภายนอกเนี่ยเขาก็จะมองว่าเขาจะไม่สามารถที่จะบังคับคุณได้ หรือ จะเข้ามาพูดคุยกับคุณเนี่ย จะต้องมีเหตุมีผล หรือมีอะไรที่สอดคล้องที่จะทำให้คุณเนี่ยคล้อยตามที่จะช่วยเหลือเขาได้ หรือทำตามที่พวกเขาต้องการได้ เขาต้องมีวาทศิลป์ในการพูดกับคุณ ไม่อย่างนั้นแล้วคือ คุณจะตั้งกำแพงใส่แล้วคุณจะ ขีดเส้นเลยว่า กับคนนี้ไม่ว่าพูดอะไรมาคุณจะคิดเยอะ นะคะ คนที่เลือกกองแรกเนี่ย คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆในสายตาของคนอื่น แม้ว่าคุณจะเหนื่อย หรือคุณจะดูเป็นคนที่แบบ เอ้ย ฉันแบบหงุดหงิดจังเลย แบบครอบครัวอะไรกับฉันอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่ต่อให้คุณบ่นหรือคุณพูดอะไรแบบนั้นก็ตาม สุดท้ายคุณก็ทำอยู่ดีค่ะ เพราะคุณ รักครอบครัวมากๆ คุณไม่สามารถที่จะทิ้งใครไปได้เลย คนที่เลือกกองแรกเนี่ยเป็นคนที่ถ้ารักแล้วเนี่ย สุดหัวใจนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะสู้ปกป้องคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเพื่อนฝูงครอบครัว หรือใครก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าเขาจริงใจกับคุณ มันเหมือนประโยคนึงของใครนะที่เคยแบบ แม่หมอก็เคยฟังผ่านแบบจากใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาตัดมาประมาณว่า เราจะเป็นแบบไหน ขึ้นอยู่กับ ใครทำอะไรกับเรา มันประมาณนั้นเลยอะค่ะ คือถ้าใครที่ซื่อสัตย์กับคนที่เลือกกองแรก คนที่เลือกกองแรกก็จะซื่อสัตย์กับเขา ถ้าคุณรักคนที่เลือกกองแรกมากๆ คนที่เลือกกองแรกก็จะรักเขามากๆเช่นเดียวกัน สุดยอดมากๆเลย ทีนี้ขอดูหน่อยดีกว่านะคะ โอ้โห คนอื่นยังมองคุณดีขนาดนี้เนี่ย ยังมีเรื่องอะไรที่ควรจะเสริม ให้เสน่ห์ของคุณเนี่ยมันเยอะมากขึ้นไปอีกไหม หรือมีเรื่องอะไรที่เราควรปรับหรือว่าแก้ไขไหม โอเคค่ะ เรื่องที่ควรแก้ไขก็มีอยู่นะคะ บางทีคนที่เลือกกองแรกเนี้ยอาจจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนในบางจังหวะในบางเวลาเนี่ย บางที เราอาจจะเฉิดฉาย ไป มากเกินไปจนทำให้คนอื่นเนี่ยหมั่นไส้ได้ ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากๆนะคะ แล้วก็ เก่งได้เด่นได้ดีได้ แต่อย่ามากไปบางทีมันจะเป็นภัย เราไม่รู้ว่าใครไม่ชอบเราหรือว่าหมั่นไส้อะไรเราบ้าง เราไม่รู้ว่า จิตใจคนเราแต่ละคนเป็นแบบไหนเนาะ นะคะ แล้วก็คนที่เลือกกองแรกเนี่ยจะเป็นผู้ให้ที่แบบ เต็มใจให้เต็มใจช่วยเหลือมากๆเนาะ อย่างที่ปลื้มบอกไปตอนแรกอะค่ะ ต่อให้คุณแบบไม่รู้อะไรคุณก็จะแบบแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะเช็คให้ ฉันจะหาข้อมูลที่แท้จริงให้ เพื่อไม่ให้คนรอบตัวหรือคนรอบข้างของคุณต้องแบบถูกทำร้ายถูกหลอกหรือว่า โดนอะไรก็ตามที่มันไม่ดีนะคะ สิ่งที่คนกองแรกควรจะเพิ่มเติมอีกก็คือรักตัวเองบ้าง เห็นแก่ตัวบ้างก็ได้ในบางเรื่องนะคะ ไม่ใช่ให้คนอื่นซะหมด ให้ตัวเองก่อนบ้าง แล้วค่อยไปให้คนอื่นนะคะ บางทีการเติมพลังใจให้ตัวเองก่อนก็เป็นเรื่องที่ดีนะ มันได้ชาร์จพลังตัวเองก่อนนะคะ เราจะได้มีไปให้คนอื่นต่อเนาะ ขอบคุณคนที่เลือกกองแรกเข้ามาฟังมากๆเลยนะคะ พลังงานดีมากๆเลย ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ คนอื่นนะคะ มองคุณเป็นคนยังไง ขอดูลัคนาราศีปีนักษัตรหน่อยนะคะ ปีชวดค่ะ ราศีสิงห์ ราศีมีนค่ะ ราศีกุม มังกร ปีชวด ปีมะโรงนะคะ ปีมะแม่ค่ะ ถ้าอันนี้พลังงานราศีปีนักษัตรไม่ตรงก็ยังสามารถที่จะฟังต่อได้นะคะ ลองดูว่าพลังงานตัวตนเนี่ยใช่คุณไหมนะคะ คนอื่นมองคนที่เลือกกองที่2เป็นคนยังไงคะ ขอดูหน่อย พลังงานของคนที่เลือกกองที่2นะคะ ถ้าคุณเป็นเพศชาย นะ คุณก็จะมีความเป็นหญิงนะคะ หรือคนที่เข้ามาฟังกองนี้เป็น ชาว LGBTQ+ ได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความ มั่นคง มีเสน่ห์นะ ชีวิตคุณน่ะ มองว่าต่อให้จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วอะ เอาจริงๆ คุณไม่เคยแบบ ลำบากถึงขีดสุดนะ เหมือนแบบ จะจนตรอก แต่มันก็จะมีอะไรที่เข้ามา ช่วยคุณ ให้รอดนะคะ มันมีความอุดมสมบูรณ์ในนั้นน่ะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คุณจะไม่ลำบากนะคะ หรือคนที่เลือกกองนี้เป็นคนที่มีความกตัญญูมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่กับแม่ แม่เลี้ยงเดี่ยว รักคุณแม่มากๆนะคะ หรือว่าแบบมีความสนิทสนมกับคุณแม่ก็ได้นะคะ สิ่งที่คนอื่น มองนะคะ คือคนที่เลือกกองเนี้ยนะคะ ดูเหมือนแบบ เป็นคนที่รักแม่นะ ไม่ค่อยเบี้ยวไปทางพ่อสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้เหมือนแบบชัดเจนประมาณนี้เนาะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ อินกับในเรื่องของ การให้ใจ การทุ่มเท คุณไม่สนนะว่า คุณแบบจะถูกหักหลังหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ให้ใจไปก่อน ถ้าถูกหักหลังหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่บางทีก็เหมือนมีความเอาแต่ใจด้วยนะ คุณมีความใจร้อน แม้บางอย่างจะใช้เหตุผลนะ แต่บางทีมีที่แบบว่าใจร้อน ถ้าคิดแล้วต้องทำ ฉันจะต้องลงมือทำให้ได้นะคะ เอาจริงๆมันก็เป็นข้อดีในบางเรื่องนะ ที่แบบว่าคิดแล้วต้องลงมือทำให้ได้ค่ะ ไม่ใช่เอาแต่คิดแล้วก็แบบไม่ได้ลงมือทำ มันก็ไม่เกิดผลลัพธ์ออกมาเนาะ แล้วก็ บางทีคนอื่นก็มองว่าบางทีคุณเป็นคนที่ย้อนแย้งในตัวเองนะคะ ถ้าไม่ตีกับตัวเองก็ขัดแย้งกับคนอื่นด้วยเรื่องของเหตุผลนะ บางคนอาจจะแบบเข้ามาคุยกับคุณว่า เฮ้ยมันทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ แต่คุณก็จะมีเหตุผลของคุณพูดคุยกับคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นแบบทางเพื่อนร่วมงานหรือว่า ทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เขามองว่า คุณเป็นคนที่แบบ มั่นอกมั่นใจในตัวเอง มีเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีอีโก้บ้างเนาะ แล้วขอดูหน่อยว่าแล้วคนกองนี้ควรเสริมเสน่ห์ด้านไหนนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขไหม บางทีคนที่เลือกกองเนี่ยก็มีความเป็นเด็กนะ บางทีก็แบบงุ้งงิ้งงองแงงบ้าง มีอารมณ์แบบว่าขี้อ้อนบ้างนะคะ แต่บทเวลาจะมีเหตุผลเป็นผู้ใหญ่ก็แบบพอเหมือนสับสวิตช์นะคะ ถ้าอยู่กับคนที่รักเนี่ยก็จะแบบขี้อ้อน แต่ถ้าอยู่ในโหมดของเรื่องของการงานเนี่ยก็จะแบบขึงขังเป็นผู้นำขึ้นมาเลยนะคะ โอเคนะ คนที่เลือกกองที่2เนี่ยดูเหมือนจะมีปมเรื่องราวของความรักมานะคะ บางทีเลยทำให้ภายนอกของคนที่เลือกกองเนี้ยมีความแข็งกร้าวนะ หรือว่าพยายามที่จะเข้มแข็งเป็นผู้นำให้คนอื่นเห็นนะคะ แต่ลึกๆแล้วอ่ะเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆเนาะ อาจจะด้วยคุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ หรือว่าเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าคนอื่น หรือว่ามีคนติดตามคุณเยอะ ที่ทำให้คุณจะต้องเป็นผู้นำ มีสภาวะความเป็นผู้นำ แล้วก็รับผิดชอบ ในเรื่องแบบความน่าเชื่อถือหรืออะไรต่างๆ ที่ทำให้คุณต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่ง แต่จริงๆแล้วคนที่เลือกกองเนี้ยจิตใจคืออ่อนโยนมาก แล้วก็เป็นคนที่เซนซิทีฟ คุณเคยถูกทรยศหักหลังความรักพังนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะกลับมาฮีลใจตัวเอง แล้วคุณไม่ทำแบบนั้นกับใคร คุณซื่อสัตย์กับใจของตัวเองนะคะ คนที่เลือกกองนี้บางทีอารมณ์ขึ้นๆลงๆนะ มีความเป็นไบโพล่าด้วยนะคะ แล้วก็กองนี้เป็นคนที่ทรงเสน่ห์ มีเซ็กแอพพีลนะ ใครเห็นก็จะรู้สึกว่า มีเสน่ห์จังเลยนะคะ คนที่เลือกกองนี้ดูบางคนนะอาจจะมีรูปร่างที่กำยำเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เข้าฟิตเนสก็คือจะแบบอวบอ้วน มีน้ำมีนวลนะคะ ไม่ได้แบบผอมแห้งอะ แต่มันดูจ้ำม่ำ มันดูอวบ มันดูมีน้ำมีนวล มันดูมีสวดทรงนะ แล้วมันดูมีเสน่ห์ มีเป็นแบบ มีแรงดึงดูดอะค่ะ สิ่งที่ควรจะแก้ไขและปรับปรุงนะคะ ในคนที่เลือกกองที่2เนี้ย อันเนี้ยแม่หมอมองว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องของสภาวะทางด้านจิตใจ การที่คุณมีสภาวะความเป็นผู้นำ หรือว่ามั่นใจในตัวเองอะ มันดีแล้วแหละ แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าเรื่องราวเก่าๆที่มันทำให้คุณยังผิดหวังเสียใจ หรือว่าฝังใจจากเรื่องราวในอดีตอะค่ะ อยากให้ถึงเวลาที่จะ ลบมันทิ้งไปได้แล้ว ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ขอบคุณกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่อย่างนั้นน่ะ มันคงไม่พาคุณมาเป็นคนที่ เข้มแข็งและแข็งแกร่งอย่างทุกวันนี้ อย่างที่ทุกคนมองว่าคุณคือผู้นำ เพราะคุณมีบทเรียนเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แหละ มันถึงทำให้คุณน่ะเป็นคุณในทุกวันนี้ ขอให้ภูมิใจกับมัน แล้วก็ ให้ มองว่ามันคือเรื่องราวดีๆที่เข้ามาสอนคุณ ที่ทำให้คุณเข้มแข็ง และเป็นแบบอย่างของคนอื่นได้ ขอให้เพื่อนๆกองที่2โชคดีนะคะ ยังไงคุณก็ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาคนอื่นมากๆนะคะ ใช้ความรู้สึกหรืออะไรต่างๆในที่คุณผ่านมา ช่วยเหลือเป็นผู้นำคนอื่นต่อไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขออนุญาต move on ไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ ขออนุญาตดูลัคนาราศีปีนักษัตรนะคะ ของเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นิดนึงเนาะว่าเป็นชาว ลัคนาราศีปีนักษัตรอะไร ปีชวด ปีวอก ปีเถาะ ราศีกัน ราศีธนู ราศีมีนนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎ ปีขานค่ะ ราศีพิจิกค่ะ แล้วก็ปีฉลู หากไม่มีไม่ตรงแต่ก็สามารถที่จะฟังต่อได้นะคะ ลองฟังดูก่อนนะ หากว่าตัวตนเผื่อว่าตัวตนนี้จะเป็นของคุณนะคะ ขอดูหน่อยว่าคนที่เลือกกองที่3เนี่ย คุณเป็นยังไงในสายตาคนอื่น เอาล่ะค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ คุณดูเป็นคนที่บูชาความรักมากๆ ไม่ว่าคุณจะเจอความรักที่ไม่ดีกี่ครั้ง รักสามเศร้ากี่ครั้งก็แล้วแต่ คุณพร้อมที่จะ เริ่มต้นมีความสัมพันธ์ใหม่ได้เสมอ เหมือนคุณเชื่อว่ามันต้องมีสักคนแหละที่เป็นของคุณ คนที่ พร้อมที่จะ คอมมิต หรือคนที่เป็นคู่แท้ของคุณ คุณเชื่อว่ามีคนคนนั้นรอคุณอยู่ เอาจริงๆเป็นพลังงานที่เข้มแข็งมากนะ การที่จะเชื่ออะไรแบบนี้ได้ในขณะที่คุณถูกทำร้ายมาตลอด ไม่ว่าจะแบบ เราเป็นที่หนึ่ง หรือว่า อยู่ๆไปเป็นมือที่3ของใครนะคะ แต่คุณ มีความ ขี้นอย ขี้กังวล ขี้ระแวง ขี้สงสัย หรือว่า กลัวอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้น แต่อาจจะเป็นเพราะบทเรียนที่คุณเคยเจอมาค่ะ มันทำให้คุณต้องระแวงในเรื่องราวในอนาคตต่างๆที่แบบมันยังไม่เกิดกับคนใหม่ๆ แต่มันเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณอะ ระมัดระวังตัว แต่บางทีมันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กังวลเหรอ หรือเรียกว่าโรคอะไรอะ แพนิค ที่แบบว่าคิดเยอะคิดมากกังวลคิดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนแบบจะมีสภาวะความรู้สึกแบบใจสั่นไม่นิ่ง กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ โดยเฉพาะกลางคืนน่ะ คุณจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ หรือบางทีจะฝันร้ายถึงเรื่องราวในอดีตบ่อยๆ เนาะ คนอื่นเขาก็เลยมองอาจจะมองว่าแบบคุณเป็นคนที่บูชาความรัก แล้วก็ เวลามีความรักก็เจอแต่ความรักที่ไม่ดีเนาะ แบบเห็นใจ คนที่เลือกกองที่3ว่าแบบ เขาเป็นคนที่บูชาความรัก ทำไมคนที่เลือกกองที่3ถึงแบบไม่ได้เจอความรักที่ดีสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ อันนี้แม่หมอมองว่านะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอ ความรักที่ดีที่มั่นคงตามที่คุณเชื่อนะคะ ขอให้เชื่อแบบนี้ต่อไปนะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะ ดูจากพลังงานมีความเป็น คู่ในอดีตชาติด้วย แล้วก็เป็นคู่ที่โชคชะตาส่งมา แต่บางทีเวลาถ้าไปขอพรน่ะ <laughs> อันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนนะคะ บางคนไปขอพรมาเนี่ยได้แบบคู่เวรคู่กรรมมานะคะ ถ้าใครที่แบบฟัง หลายๆช่องของแม่หมอ แบบแม่หมอคนท่านอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบคู่แต่ละคู่มันหมายความว่ายังไงนะคะ มันมีความแบบ อาจจะเคยแบบว่าผูกพันกันมา หรือว่าเป็นคนเก่าๆ คนในอดีตที่ทำให้คุณกลัวค่ะ อาจจะพยายามกลับมาเพื่อสานความสัมพันธ์อยากจะมั่นคงกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันดูเป็นคู่เวรคู่กรรม ดูเป็นคู่ที่แบบ มีความดึงดูดกันตัดกันไม่ขาด แม้รู้ว่าความสัมพันธ์มันทุกข์ แต่ก็ยัง ดึงกันกลับมาในชีวิตนะคะ สิ่งที่คนที่เลือกกองที่3เนี่ยนะ ควรจะแก้เลยอะ คือ พยายามมองสิ่งที่ตัวคุณเหลืออยู่บ้างนะคะ คุณมีความมั่นคงในชีวิต คุณมีหน้าที่การงานที่ดี หรือว่าคุณมีเพื่อน มีคนที่รักคุณที่จริงใจที่ซื่อสัตย์กับคุณอยู่ แต่คุณไม่ได้มองว่านั่นคือความรักที่เป็นแบบรักแท้ คุณมองความรักที่เป็นคู่ฉันสามีภรรยา หรือว่าคู่ที่จะแบบ ผัวเมียอยู่ด้วยกันน่ะ บางทีโฟกัสตรงนั้นมากๆอ่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะแบบ move on ได้ คุณมีกำแพงขังตัวเองเอาไว้ แล้วก็มีความกลัวที่ไม่กล้าออกมาจาก safe zone ที่ตัวเองอยู่ หรือคุณเป็นคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ไม่ชอบนะ เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรที่แบบ อยู่ๆฉันรู้แล้วแบบเจ็บปวด มันก็ไม่มีใครชอบหรอกเนาะ แล้วก็ คุณต้องแบบ เลิกมองเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เลิกเศร้า ให้มองว่ามันเป็นบทเรียน แล้วชีวิตคุณจะกลับมาเดินหน้าไปต่อได้นะคะ เนี่ย เมื่อคุณไปต่อได้อะ มันโอเคมากที่จะเดินออกจากตรงนั้น แล้วมันจะทำให้คุณน่ะสามารถที่จะควบคุมอะไรต่างๆในชีวิตคุณได้ดีเลยนะ แล้วคุณจะกลับมาสตรอง อะไรก็เอาอยู่ด้วยพลังงานที่คุณกลับมารักตัวเอง โฟกัสตัวเองนะคะ หากใครที่เลือกกองที่3นะ แล้วตอนนี้ยังติดอยู่ในพลังงานแบบนี้อยู่นะคะ อยากให้เลือกที่เดินออกมา แล้วก็มองเห็นคุณค่าของตัวเองเลยนะ ทันทีเลย ทำเดี๋ยวนี้ เอาเดี๋ยวนี้ ไม่รอ จริงๆ การรอบางทีอะ ไม่ใช่แบบ เราแบบอยากลองให้โอกาสเขา จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ มันคือการที่เราอะอยากให้โอกาสตัวเองนั่นแหละ เพราะเรารู้สึกเสียดายอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่3ตั้งสติแล้วก็คิดดีๆนะคะ เพื่อที่จะได้เจอความรักที่ดี แล้วก็คนที่ใช่ของคุณที่คุณน่ะตั้งใจรออยู่จริงๆ นะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทั้ง3กองที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ หากเกิดผิดพลาดประการใดหรือพูดไม่รู้เรื่องไปช่วงไหนเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำหัวข้ออะไรนะคะ หรือว่า อยากดูดวงเรื่องอะไรนะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แม่หมอจะได้ทำ content หรือว่าหัวข้อที่ตรงใจเพื่อนๆเนี่ยออกมาให้ฟังให้ดูกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ